หยิบใช้ได้อย่างสบายใจทั้งเรื่องราคาและคุณภาพ ปกติแล้วเกรดนี้ขายกันอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทขึ้นไป สามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดถึงทุกเพศทุกวัย ใช้เช็ดปากและผิวหนังสิ่งของอื่นๆได้เลยครับ ผ้าเปียกพรีเมียมเกรดเกรดออร์แกนิกด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ ผ่านการทดสอบคุณภาพจากแพทย์ผิวหนัง และที่สำคัญ ผ่านการทดสอบจากสถาบันระดับโลกอย่าง เอส จี เอส ซึ่งเป็นแลบที่ยอมรับในระดับโลกเรื่องการทดสอบคุณภาพและความปลอดภัย แผ่นใหญ่กว่าไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ผ้านุ่มหนาไม่บาดผิว ลองสังเกตที่วิดีโอดีๆ เมื่อเทียบกับมือแล้วตัวผ้าเปียกใหญ่กว่ามือมากนะครับ ทุกข้อมูลคือความจริง เพราะ บี เอ็ม ไอ รับรองคุณภาพตรงชื่อแบรนด์และระบุที่อยู่ในประเทศไทยอย่างถูกต้อง สินค้ามีเลขจดแจ้งกับทางอย.ประเทศไทย ซื้อไปลองใช้หนึ่งแพ็คก่อนก็ได้ครับ มั่นใจได้ เราจะไม่หลอกลวงคุณลูกค้า ถ้าไม่ดีจริงอย่างที่กล่าวอ้าง ยินดีให้แบนและประจานร้านปั๊มนมได้เลยครับ เปิดมา สิบเอ็ด ปีไม่เคยมีชื่อเสียด้านการหลอกลวงแม้แต่เรื่องเดียว เพราะเราเชื่อว่าในโลกออนไลน์ความลับไม่มีในโลก ขุดหายังไงก็เจอ ถ้าสินค้าไม่ดีจริงชื่อเสียงที่สะสมมาทั้งหมด สิบเอ็ด ปีจะเสียหายไปทั้งหมดเลยครับ มั่นใจได้นี่คือผ้าเปียกที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดอย่างแน่นอนครับ